วันนี้เราจะพามาชมที่ดินสวยพร้อมสาธารณูปโภคครบครัน ฟรีมิเตอร์ไฟฟ้า มาตรน้ำประปา ไม่เสียค่าส่วนกลาง พร้อมโอนกรรมสิทธิ์ ให้การอยู่อาศัยใกล้ชิดธรรมชาติเป็นเรื่องง่ายสำหรับทุกคน อยู่ได้จริงลดต้นทุนของครอบครัวในด้านอาหาร พลังงาน ที่ดินตั้งอยู่ที่ตำบลบ้านยาง อำเภอเมือง จังหวัดนครปฐม ห่างองค์พระปฐมเจดีย์ 17 กิโลเมตร ห่างโรงพยาบาลศูนย์นครปฐม 22 กิโลเมตร ห่างมหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐม 13 กิโลเมตร ห่างมหาวิทยาลัยศิลปากร 16 กิโลเมตร ห่างมอเตอร์เวย์ M81 ด่านนครปฐมตะวันตก 10 กิโลเมตร บ้านสวนเกษตรอินทรีย์ ความสุขบนความพอดี เนื้อที่ 275.4 ตารางวา กลางชุมชนเดินทางสะดวกใกล้ชิดธรรมชาติมากขึ้น สไตล์รีสอร์ทส่วนตัว ด้วยความสวยงามที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว ในพื้นที่อันแสนสงบ หลีกหนีความวุ่นวาย สูดอากาศที่บริสุทธิ์ ให้คุณได้พักผ่อนได้อย่างเต็มที่ ได้ทำกิจกรรมต่างๆ ร่วมกับครอบครัวอย่างมีความสุข บ้านพอเพียง 27 ให้การอยู่อาศัยใกล้ชิดธรรมชาติเป็นเรื่องง่ายสำหรับทุกคน อยู่ได้จริง ลดต้นทุนของครอบครัวในด้านอาหารและพลังงาน โครงการบ้านพอเพียง 27 อีกหนึ่งทางเลือกที่พร้อมเป็นที่ตั้งรับในทุกสถานการณ์ความผันผวน คุ้มค่า สมราคา ใกล้กรุงเทพ บ้านไร่ริมคลองที่ดินสวย พร้อมสาธารณูปโภค ริมคลองขุดกว้างขวาง ใกล้ชิดธรรมชาติ พร้อมแหล่งน้ำติดบ้าน บรรยากาศริมคลอง เหมาะสำหรับการพักผ่อนตากอากาศ การอยู่อาศัยดำเนินชีวิตตามรูปแบบความพอเพียง คุณภาพดินที่ดีเหมาะสำหรับการเพาะปลูก ไม่ว่าจะปลูกผัก หรือทำสวนก็ขึ้นงอกงาม ด้วยประสบการณ์ที่มียาวนานมากว่า 15 ปี และการพัฒนาที่ไม่หยุดนิ่งที่ผ่านมา เราจึงมั่นใจในที่ดินจัดสรรของเราทุกแปลงมีคุณภาพ และตอบโจทย์การดำเนินชีวิตของท่านที่ต้องการใช้ชีวิตที่เงียบสงบ บรรยากาศดี มีธรรมชาติรายล้อม แต่ก็พร้อมไปด้วยสาธารณูปโภคที่ครบครัน การเดินทางที่สะดวกสบาย ความมั่นใจว่าโครงการบ้านพอเพียงนครปฐมจะตอบโจทย์ของท่านในทุกด้าน เพราะที่นี่เราไม่ได้จัดสรรเฉพาะที่ดิน แต่เราจัดสรรสังคมคุณภาพไว้เพื่อคุณ